สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 65 เนาะคำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ ทั้ง 4 แนวทางนะวันนี้เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP ทำเหมือนเดิม สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 7 ตัวรองก็คือ 3 กับ 9 นะ 5 ก็ 50 51 53 55 57 59 70 71 72 74 75 77 79 2 3 ตัวก็ 251 751 739 957 นะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ซื้อตรงนี้ก็ได้นะ 37 73 35 53 39 93 57 75 5995 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อวานของเราก็เข้าอยู่เด้อ 27 กับ 44 3 เราไม่ได้เขียนลงไว้ให้ดูที่ VIP เด้อ พิเศษตัวเด่นก็คือ 2 กับ 6 2 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 4 นะคะ 9 2 0 2 1 2 2 2 4 2 6 2 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 9 3 ตัวก็ 1 8 4 2 6 8 4 8 6 4 6 2 เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ใหม่ก็ได้นะ 2 4 4 2 2 6 6 2 2 8 8 2 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 นะคะ ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 เนาะ 50 52 53 56 58 59 80 81 82 85 86 89 3 ตัวก็ 582 860 581 แล้วก็ 689 นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาก็ได้นะ 5995 5885 5665 8558 8668 8998 นะคะ 9559 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็น VIP VIP กับเฉพาะกิจนะคะ วันนี้พิเศษกับปกติเด้อตามที่เราแต้มสีไว้นะ ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 3 ตัวรองก็คือ 5 กับ 1 นะคะ 70 71 73 75 79 30 31 35 37 39 3 ตัวก็ 579 731 135 791 973 นะคะ หรือจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะ 13 15 17 19 31 35 37 39 51 53 55 57 59 71 73 75 77 79 จับคู่เอา 71 17 75 57 73 37 มันเป็นเลขคี่ ง่ายดี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง 4 แนวทาง อีตรงกลางเนี่ยมันชอบเข้าเฉพาะกิจกับ VIP เด้อ 3773 3663 7997 7667หรือจะ369 379 697จับคู่ซื้อเอานะ ได้ทั้ง4แนวทางแล้วแต่เพื่อนๆชอบ หรือจะจับเอาแบบนี้ก็ได้นะนี่ อันไหนที่ตรงกันแล้วก็เขียนวางเอาไว้เนาะ ก็ตัวที่ต่างกันลง ทุก4แนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี ทุกแนวทางเนาะจับคู่เด้อไม่อยากให้รูดนะ รูดมันเพียง มันจะหมดเงินเยอะ จับคู่เอามันง่ายดีไม่เปลืองตังค์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ